สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy พากันมาที่ลีกญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งบุ๋มบิ๋มชัชชุอรของเรานะคะ ไปเล่นให้กับทีมฮิเมจินะคะ ในลีกญี่ปุ่นในดิวิชั่นสองนั่นเองค่ะ โดยแมตช์นี้นะคะผลปรากฏว่าฮิเมจิเอาชนะคู่แข่งไปได้นะคะบิลเลียนแอรี่นะคะสามต่อศูนย์เซตด้วยกันค่ะ ด้วยสกอร์นะคะ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ค่ะ เรียกได้ว่าหลังจากที่พักการแข่งขันไป สาม สัปดาห์นะคะ เกือบ หนึ่ง เดือนเลยนะคะที่พักการแข่งขันไป การกลับมาครั้งนี้ของฮิเมจินะคะ ก็สามารถทำให้แฟนๆนะคะ มีความสุขได้อีกครั้ง โดยการเอาชนะคู่แข่งไป สามต่อศูนย์ เซตนะคะ ซึ่งคู่แข่งที่เอาชนะไปวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอันดับสองในตารางคะแนนในดิวิชั่นสองในลีกญี่ปุ่นด้วยค่ะ และต้องบอกว่าวันนี้นะคะ น้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรของเราเนี่ยทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมเลยนะคะ ทำไปได้ทั้งหมด สิบเจ็ด คะแนนด้วยกันค่ะ ต้องบอกว่าต้องขอปรบมือดังๆให้กับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรของเราเลยนะคะ เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์จริงๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นตัวหลักของทีมฮิเมจิไปแล้วนะคะ ทีมฮิเมจิจะขาดเธอไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมในวันนี้กันสักหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าเกมในวันนี้เริ่มต้นมาเซตแรกเนี่ยค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกว่าแอดเนี่ยดูไปแล้วเนี่ยก็นึกว่าวันนี้จะมี ห้า เซตซะแล้วนะคะ เพราะว่าทีมที่เจอเนี่ยเป็นทีมอันดับสองในตารางในลีกญี่ปุ่นนะคะ ต้องบอกว่าเป็นอันดับสองเลยนะคะในดิวิชั่นสองนี้นะคะ ส่วนฮิเมจิเองเป็นอันดับหนึ่งค่ะ และในวันนี้นะคะที่ฮิเมจิสามารถเอาชนะมาได้แบบขาดลอยนะคะ ก็เลยทำให้เก็บสถิตินะคะยังไม่แพ้ใครเลยนะคะ ในขณะนี้ทีมฮิเมจิลงทำการแข่งขันมายังไม่เคยแพ้ใครเลยนะคะสำหรับดิวิชั่นสองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะต้องบอกว่าในวันนี้เนี่ยพอฮิเมจิเริ่มตั้งเกมของตัวเองได้นะคะ ความเหนียวค่ะ วันนี้ฮิเมจิเหนียวมากๆเลยนะคะ ต้องชื่นชมริเวโรแล้วก็ผู้เล่นทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มีความเหนียวมากๆ แล้วก็เปิดบอลเข้าจุดมากๆเลยนะคะ และจังหวะที่ทางคู่ต่อสู้ตบมาเนี่ยก็สามารถดักลูกตบแล้วก็ตั้งไปให้กับตัวตั้งนะคะ แล้วก็ตบเป็นแต้มได้นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าวันนี้นะคะ ทีมฮิเมจิเนี่ยเล่นดีกันทุกคนเลยนะคะในสนามนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งน้องบุมบิ๋มของเรานะคะ ที่เป็นผู้เล่นชาวไทยของเราที่ไปเล่นให้กับฮิเมจิก็เล่นได้ดีมากๆเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้บุมบิ๋มนะคะ นอกจากจะทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมแล้ว สกิลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟ การรับเสิร์ฟ การรับลูกตบนะคะ น้องบุมบิ๋มทำได้ดีมาก แล้ววันนี้ที่ต้องขอชื่นชมเลย จังหวะตีบอลแก้นะคะ น้องบุมบิ๋มทำได้ดีจริงๆ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับทีมฮิเมจิอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องบุมบิ๋มชัชชุอรของเราด้วยนะคะ ที่วันนี้เป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างสำหรับการแข่งขันในแมตช์นี้นะคะ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ และถ้าใครที่ยังไม่ได้รับชมการแข่งขันในแมตช์นี้นะคะ ทางรายการ Volley Crazy ของเรา ก็มีลิงก์รับชมย้อนหลังให้ได้ชมกันด้วยนะคะ คลิกเข้าไปดูได้เลยที่ใต้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ